ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับ ทีมงานสอหำครับ เดี๋ยวจะพามาดันเขาลม
ได้หน้าผา บอกให้มันทางนั้นมันตามดูทางนี้มันคือบ่ได้มันหน้าผาแต่มันเลิกเชื่อเลยเนี่ย ขุดทาก้อนก็ได้
มันสูงแห้ง
สูงแห้งมันโดนมันจนดากอันนี้เหรอ
โอ้มันจูเลยเลยเนาะ
ตั้งเลยได้โดน
อืม
เออขุดลงมาให้มันอันนี้มันหน้าผาแห้ง
แม่นมันสั้นโพด
บ่ได้ดอก
ทางพุ่นเลย
บ่มีมีหม่องเดียวนี่แหล้วเพิ่นว่า
บ่
ขึ้นบ่ได้แล้ว สูงแห้ง เป็นหน้าผาเลย
ส่งเสริมมาไต่หมองมุมมันนิดหน่อยนะ
งานเป็นเออได้เหลือแต่
คุณจะยากแล้วหินในบัดนี้
แต่ที่เราไม่หินเหยียบบนลงทีละ
เหยียบ
รถไถมีอยู่ตั้นโหนครับ
มีอยู่บ่มี เอาบ่ต้องเกี่ยวดอกคันสั่นไป ขึ้นบ่ได้มันสิลำบาก
ขึ้นบ่ได้อีหลีมันเป็นหน้าผา
เออเอาไปเกี่ยวของเขาเจ้าบัดนี้
เกี่ยวใส่ละมัน
บ่พูด ก็ถาม
ข้างล่าง
มีอยู่ในแถวนี้ไปเกี่ยวบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกมันสิลำบากรถ
ขึ้นบ่ได้แล้วมันสั่น สั่นโพด คนก็ยากก็เนาะไม่ได้หินเนาะ เดี๋ยวไม่ได้หิน